ทำใจให้หยุดให้หยุดสักกระพริบตาเดียวเท่านั้นจะไปสร้างโบสถ์วิหารการเรียนสู้ไม่ได้หรอก <laughs> เขาจึงได้ว่าสร้างวัดสร้างวาตดปุ๋งเดียวก็เท่านั้นก็พิจารณาความแปรผันของปัญจขันธ์ร่างกาย ว่าไม่เที่ยงยักเยื้องแปรผันเป็นของปฏิกูลเท่านี้ก็บุญมากกว่า <laughs> ให้รู้จักหลักอย่างนั้นดิ ถ้าแสวงหาเขตบุญในพุทธศาสนานะ ให้มั่นใช่นะให้ใจหยุดจะเป็นตัวสำคัญหยุดนี่มันจะไปสู่มรรคผลนิพพานนี่ ศีลเรื่องพวกให้ทานพวกรักษาศีลนั้นมันยังไกลกว่าหยุดนี่ ไกลหยุดนี่ใกล้นิพพานนักพอหยุดเท่านั้นเราไปเข้าต้น คำสอนของพระศาสดาแล้วมายักเยื้องแปรผันนะ เข้าต้นคำสั่งสอนของพระศาสดาแล้ว ไอ้ที่หยุดนั่นแหละ <laughs> ตัวสำคัญนี่หยุดนี่แหละ เรียนคงนี้แหละให้มันได้คงนี้ซะก่อนหยุดนี่ซะก่อน อื่นอย่าเพิ่งไปพูดมากนักใหญ่โตมโหฬาร พูดหยุดนี่ซะให้มันตกลงกันก่อนมาหยุดได้แล้วหรือหยุดได้แล้วก็เอาแล้วต่อกันไปอีก ให้หยุดก่อนนะหยุดนิ่ง ให้หยุดเจ้า เราเป็นมนุษย์คนหนึ่งทำไม่ได้กับเขาอยู่หรือ ทำไมจะไม่ได้ทำจริงเขาแต่ทำไม่จริงนะหากแล้วมันไม่ได้จริงแล้วก็ได้ทุกคนจริงแค่ไหน แค่ชีวิตสิ เนื้อเลือดจะแห้งเหือดหมดไปไม่ว่าเหลือแต่กระดูกหนังช่างมันไม่ได้ไม่ลุกจากที่ นี่จริงแค่นี้ ได้ทุกคน